นักฆ่ามือหนึ่งแกล้งทำเป็นแขนหัก โดยซ่อนปืนเอาไว้ในเฝือก เขาวางแผนจะสังหารเศรษฐีที่นั่งรถเข็นเพื่อเก็บเงินค่าหัวก้อนโตและ retire จากวงการ แต่ก่อนที่เขาจะลงมือ ก็มีนักฆ่าอีกคนโผล่มาจากที่ไกลๆ เขาเล็ง sniper มาที่เศรษฐี และยิงเข้าไปที่หัวใจอย่างแม่นยำ ผู้คนแตกตื่นทันที บอดี้การ์ดรีบหาตัวคนร้ายกันให้วุ่น แต่มีเพียงแรดที่พบเขาในคราบภารโรง ขณะที่นักฆ่ากำลังหนีแบบเนียนๆ แรดรีบหาตำแหน่งยิงที่ดีที่สุดเพื่อจัดการเขา เพราะถ้าไม่ทัน ค่าหัวก้อนโตคงหลุดมือไปแน่ กระสุนนัดแรกของแรดพลาดเป้า ทำให้นักฆ่ารู้ตัว ทั้งคู่หลบหาที่กำบังเพื่อรอโอกาสจัดการกับอีกฝ่าย แต่ในตอนนั้นเหล่าบอดี้การ์ดก็หาตัวนักฆ่าเจอ แต่ด้วยฝีมือที่ไม่ธรรมดา เขาใช้เวลาเพียงสามวิก็จัดการบอดี้การ์ดหมดเกลี้ยง แรดยังคงยิงกดดันเขา นักฆ่าเริ่มรู้แล้วว่าเขากำลังเจอของแข็ง แต่นั่นกลับยิ่งทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น แต่ในตอนนั้นรถตำรวจก็ขับมาเจอเขา ทำให้เขาถูกเล็งจากทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นักฆ่าจึงเลือกที่จะยอมมอบตัวกับตำรวจไปก่อน ทำให้แรดต้องยอมถอย แต่ก่อนจะถูกตำรวจพาตัวไป เขาก็หันมายิ้มอย่างเป็นมิตรให้กับแรด